เมื่อ เราได้สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัยกันเสร็จเรียบร้อยแล้ว ต่อจากนี้ไป ให้ตั้งใจให้แน่แน่ว มุ่ง ตรงต่อหนทางพระนิพพานกัน ให้นั่งขัดสมาธิ ยาวขาขวา ทับขาซ้าย มือขวา ทับมือซ้าย ให้นิ้วชี้ของมือข้างขวา จรด นิ้วหัวแม่มือข้างซ้าย วางไว้บนหน้าตัก พอสบายสบาย หลับตา ของเราเบาๆ พอสบายสบาย แล้วก็ทำใจของเรานะให้เบิกบาน ให้แจ่มชื่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส ไร้กังวลในทุกสิ่ง ให้ทำประหนึ่งว่าเราอยู่คนเดียวในโลก รวมใจไปหยุดนิ่งๆ ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ซึ่ง อยู่ในกลางท้องของเรา ในระดับที่เหนือจากสะดือขึ้นมา สองนิ้วมือ ให้ใจหยุดใจนิ่ง พอใจหยุดใจนิ่งถูกส่วนเข้าเท่านั้นแหละ เดี๋ยวใจก็จะเคลื่อนเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็จะมีดวงธรรม ลอยขึ้นมา เป็นดวงใสๆ เช่นนึกถึงพระแก้วใสๆ แทนสัญลักษณ์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือนึกถึงดวงแก้วใสๆ แทนคำสอนหรือธรรมรัตนะ คำสอนพระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือจะนึกภาพ พระเดชพระคุณหลวงปู่ อยู่ที่ศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ดนี้ แทนสังฆรัตนะก็ได้ แล้วก็ประคองใจ ให้หยุดนิ่งโดยบริกรรมภาวนา ในใจ ภาวนาว่า สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง สัมมา อรหัง เรื่อยไปเลย ไม่ช้าใจก็ค่อยๆละเอียดอ่อน จะหยุดนิ่งๆแล้วก็จะละนิวรณ์ได้ ให้ลูกทุกคน สมหวังดังใจ ในการเข้าถึงพระรัตนตรัยในตัว ทุกๆคนนะลูกนะ ต่างคนต่างนั่งกันไปเงียบๆ ต่อจากนี้ไปเราจะได้พร้อมใจกันประกอบพิธีบูชา ข้าวพระกันต่อไป อันธมยังพุทธัสสะภะคะวะโต ปุปปาคณมการังกโรมาเส นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะ โม ตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่พระพุทธเจ้า
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
จะนับจะประมาณไม่ได
จะนับจะประมาณไม่ได้
้ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล
ใน้อดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจะประมาณไม่ได
จะนับจะประมาณไม่ได้
้ พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี
ใน้ปัจจุบันนี
พุทธรัตนะ
้ พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
บูชาดอกไม้ธูปเทียน
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
อิมัง
อิมัง
สูปพยัญชนะ
สุปพยัญชนะ
สัมปันนัง
สัมปันนัง
สาลีนัง
สาลีนัง
โภชนัง
โภชนัง
อุทกังวรัง
พุทธกังวรัง
พุทธัสสะ
พุทธัสสะ
ธัมมัสสะ
ธัมมัสสะ
สังฆัสสะ
สังฆัสสะ
นิยาเทมะ
นิยาเทมะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
พุทธรัตนะ
พุทธรัตนะ
ธัมมรัตนะ
ธัมมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สั สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล
ใน้อดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจะประมาณมิได
จะนับจากประมาณไม่ได
้ พ้ระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอดีตกาลที่ล่วงลับไปแล
ใน้อดีตกาลที่ล่วงลับไปแล้ว
ว จะนับจะประมาณมิได
จะนับจากประมาณไม่ได
้ พุทธรัตนะ
้ พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี้
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในปัจจุบันนี้
ในปัจจุบันนี
พุทธรัตนะ
้ พุทธรัตนะ
ธรรมรัตนะ
ธรรมรัตนะ
สังฆรัตนะ
สังฆรัตนะ
ญาณรัตนะ
ญาณรัตนะ
ข้าพระพุทธเจ้ารวมใจ
ข้าพุทธเจ้ารวมใจ
บูชาข้าวพระ
บูชาข้าวพระ
ทั้งหวานทั้งคาว
ทั้งหวานทั้งคาว
แด่บรมพุทธเจ้า
แด่บรมพุทธเจ้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
ในอนาคตการภายภาคเบื้องหน้า
บุญใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ที่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
บูชาข้าวพระนี้
บูชาข้าวพระนี้
ขอบุญนั้น
ขอบุญนั้น
จงดลบันดาลให้
ให้
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ได้ประโยชน์
ได้ประโยชน์
ได้ความสุข
ได้ความสุข
ได้สำเร็จมรรคและผล
ได้สำเร็จมรรคและผล
ในการปัจจุบันนี้เท
ในิการปัจจุบันนี้เทอญ
ด นิพพานะปัจจโยโห ตุ
นิพพานะปัจจโยโห ตุ
ใด
บุญใด
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้
ที่ข้าพเจ้าได้ทำในบัดนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
ทำให้แจ้ง
ทำให้แจ้ง
โลกุตระธรรมเก้า
โลกุตตรธรรมเก้า
ในทันที
ในทันที
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
พึงเว้นจากเวรทั้งห้า
พึงเว้นจากเวรทั้งห้า
พึงยินดีในการรักษาศีล
พึงยินดีในการรักษาศีล
ไม่ก่อเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า
ไม่เกาะเกี่ยวในกามคุณทั้งห้า
พึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าว
พึงเว้นจากเปลือกตมดังกล่าว
คือกามคุณ
คือกามคุณเก้า
ไม่พึงประกอบด้วย
ไม่พึงประกอบด้วย
ทิฏฐิชั่ว
ทิฏฐิชั่ว
พึงประกอบด้วย
พึงประกอบด้วย
ทิฏฐิที่ดีงาม
ทิฏฐิที่ดีงาม
ไม่พึงคบมิตรชั่ว
ไม่พึงคบมิตรชั่ว
พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ
พึงคบแต่บัณฑิตทุกเมื่อ
เป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ
เป็นบ่อที่เกิดแห่งคุณ
คือศรัทธา
คือศรัทธา
สต
สิติ
หิริ
วิริ
โอตตัปปะ
โอตตัปปะ
ความเพียร
ความเพียร
และขันติ
และขันติ
พึงเป็นผู้ที
พึง่เป็นผู้ที่
ศัตรูครอบงำไม่ได
ศัต้รูครอบงำไม่ได้
ไม่เป็นคนเขลา
ไม่เป็นคนเขลา
คนหลงงมงาย
คนหลงงมงาย
เป็นผู้ฉลาดในอุบาย
เป็นผู้ฉลาดในอุบาย
แห่งความเสื่อม
ความเสื่อม
และความเจริญ
และความเจริญ
เป็นผู้เฉียบแหลม
เป็นผู้เฉียบแหลม
ในอรรถและธรรม
ในอรรถและธรรม
ขอให้ญาณของข้าพเจ้า
ขอให้ญาณของข้าพเจ้า
เป็นไปไม่ข้องขัด
เป็นไปไม่ข้องขัด
ในธรรมะที่ควรรู้
ในธรรมะที่ควรรู้
ความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้า
ความปรารถนาใดๆของข้าพเจ้า
ที่เป็นกุศล
ที่เป็นกุศล
ขอให้สำเร็จ
ขอให้สำเร็จ
โดยง่ายทุกเมื่อ
โดยง่ายทุกเมื่อ
บุญที่ข้าพเจ้า
คุณที่ข้าพเจ้า
กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี
กล่าวมาแล้วทั้งปวงนี้
้ จงมีแก่ข้าพเจ้า
จงมีแก่ข้าพเจ้า
พ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย
พ้นจากกรรมอันชั่วช้าทั้งหลาย
เป็นผู้ได้โอกาส
เป็นผู้ได้โอกาส
แห่งการบรรลุธรรม
แห่งการบรรลุเจ้า
พึงได้ความเป็นมนุษย์
พึงได้ความเป็นมนุษย์
ได้เพศบริสุทธิ์
ได้เพศบริสุทธิ์
ได้บรรพชา
ได้บรรพชา
อุปสมบทแล้ว
อุปสมบทแล้ว
เป็นคนรักศีล
เป็นคนรักศีล
มีศีล
มีศีล
ทรงไว้ซึ่งพระศาสนา
ทรงไว้ซึ่งพระศาสนา
ของพระบรมศาสดา
ของพระบรมศาสดา
เป็นผู้มีการปฏิบัติธรรมได
เป็น้ผู้มีการปฏิบัติธรรมได้
โดยสะดวก
โดยสะดวก
กระทำให้แจ
ก้ระทำให้แจ้ง
ง ซึ่งอรหัตผลอันเล
ซึ่งอรหัตผลอันเลิศ
ิศ อันประกอบด้วย
ประกอบด้วย
ธรรมะ
ธรรมะ
มีวิชาเป็นต้น
มีวิชาเป็นต้น
พึงได้ญาณ
พึงได้ญาณ
เป็นเครื่องรู
เป็นเค้รื่องรู้
เฉพาะตน
เฉพาะตน
อันสูงสุดเท
อันิสูงสุดเทอญ
น ให้ลูกทุกคนนั่งพับเพียบ หลับตา พนมมือขึ้นพร้อมๆกัน ทำใจให้ใสๆนะจ๊ะ ขอด้วยพระบุญบารมีรัศมีกำลังฤทธิ์ อำนาจสิทธิเฉียบขาด ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกๆพระองค์ นับประสงค์ไขพระองค์ไม่ถ้วนในอายตนะนิพพาน บารมีธรรมของพระปัจเจกพุทธเจ้าและพระอรหันตเจ้าทั้งหลาย บารมีธรรมของพระเดชคุณหลวงปู่พระมงคลเทพมุนีสดจันทสโรบุคคลพบวิชาธรรมกาย บารมีของคุณยายอาจารย์มหารัตนอุบาสิกาอาจารย์โกนุตยูง และมหาทานบารมีศีลบารมีเนคขมมะปัญญาวิริยะขันติสัจจะอธิษฐานเมตตาเบกขาบารมี ที่ได้สั่งสมอบรมมาตั้งแต่ปฐมชาติที่ได้เกิดมาเป็นมนุษย์ สร้างบารมีเรื่อยมานับภพนับชาติไปทั่วมาจนกระทั่งถึงปัจจุบันชาตินี้ จงมารวมอยู่ในศูนย์กลางกายฐานที่เจ็ด ให้กลั่นกายวาจาใจธาตุธรรมจงไปรู้ให้สะอาดให้บริสุทธิ์ ให้หลุดพ้นจากการเป็นบาปเป็นทาสของพญามาร ให้หลุดพ้นจากวิบัติบาปศักดิ์สิทธิ์ วิบากกรรมวิบากมารอุปสรรคต่างๆนานาในชีวิต ทุกโศกโรคภัยสิ่งที่ไม่ดีทั้งหลายให้ละลายหายสูญไปให้หมด ให้ลูกทุกคนสมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติจักรพรรดิตักไม่พร่อง ติดตามตัวไปทุกภพทุกชาติตราบกระทั่งถึงที่สุดแห่งธรรม ให้สมบูรณ์ไปด้วยมหาสมบัติอัศจรรย์ทันใช้ สร้างบารมีในชาตินี้อย่างสะดวกสบายอย่างง่ายดาย ให้สมบัติใหญ่ไหลมาเทมาทุกวันทุกคืน ทั้งวันทั้งคืนทั้งหลับทั้งตื่นทั้งนั่งนอนยืนเดิน ให้หมดหนี้สินเหลือกินเหลือใช้เหลือไว้สร้างบารมี จะประกอบธุรกิจการงานใดที่เป็นสัมมาอาชีวะ ให้ประสบความสำเร็จเป็นอัศจรรย์ ให้ซื้อง่ายขายคล่องกำไรงามเป็นมหาเศรษฐีผู้ใจบุญ เป็นมหาเศรษฐีคู่บุญค้ำจุนพระพุทธศาสนาวิชาธรรมกาย ธรรมใดที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไปได้คุณหลวงปู่และคุณยายอาจารย์ได้บรรลุ ขอให้ลูกทุกคนจงบรรลุธรรมนั้น จงมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง อายุขัยยืนยาวได้สร้างบารมีกันไปนานๆ ให้ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเป็นครอบครัวแก้วครอบครัวธรรมกาย ครอบครัวตัวอย่างของโลก ให้เป็นที่รักของมนุษย์ของเทวดาทั้งหลาย อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดจะได้มาก้ำกลาย ให้พบปะแต่สิ่งที่ดีงามที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรือง ที่เป็นบรรพชิตก็ขอให้ได้สร้างบารมีให้ได้ตลอดรอดฝั่ง จะได้มีอุปสรรคอันใดเกิดขึ้นมาขัดขวาง ในหนทางการสร้างบารมี ให้เป็นเนื้อนาบุญเป็นอายุพระศาสนา ปฏิบัติธรรมะขอให้ได้พบพระธรรมกาย จะศึกษาเล่าเรียนพระธรรมวินัยของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ให้แตกฉานทั้งปริยัติปฏิบัติปฏิเวท จะเทศนาไพเราะเบื้องต้นท่ามกลางเบื้องปลาย บริสุทธิ์บริบูรณ์ทั้งอรรถะและพยัญชนะ ใครได้ยินได้ฟังธรรมขอให้ได้บรรลุธรรมกาย ความปรารถนาในก็ตามที่ลูกทุกคนได้ตั้งใจเอาไว้อย่างดีแล้ว เป็นใบเพื่อการสร้างบารมี ขอความปรารถนานี้ จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จ จงเป็นผลสำเร็จทุกประการเทอญ สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ